สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีดองหอมหัวแดงมาฝากทุกๆท่านค่ะ พอดีไปเจอในช่อง YouTube น้องที่เขากินโชว์เขาชอบกินหอมหัวแดงดองมากๆเลยนะคะ ก็กินกับตำกุ้งตำของคาวต่างๆก็จะเป็นการแก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับหอมที่เราเลือกมาดองนะคะก็เลือกหัวที่แน่นๆสวยๆไม่ขึ้นรานะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมต่างๆก็จะมีน้ำผึ้ง เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราจะทำน้ำดองก่อนค่ะนำน้ำตาลทรายเกลือป่น น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งก็จะได้เพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะ ถ้ามีฟองก็ตักฟองออกด้วยค่ะ พอเดือดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็ปิดไฟรอให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ ระหว่างนั้นเราก็มาปอกหอมแดงกันค่ะ ปอกเอาเปลือกชั้นนอกออกให้หมดเลยนะคะ พวกที่เป็นดำๆหรือว่าเชื้อราไม่ต้องเอานะคะคัดทิ้งเลยค่ะ เอาหัวใสๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำหอมแดงที่เราแกะเปลือกออกแล้วไปล้างน้ำค่ะ ใส่เกลือป่นหรือว่าเกลือแกงนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เปิดน้ำใส่นะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เทน้ำออกค่ะ ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เปิดน้ำใส่ชามค่ะ ตามด้วยเกลือประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เกลือละลาย แล้วนำหอมไปแช่ในน้ำประมาณสิบห้านาทีค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ พอแช่ครบ สิบห้า นาทีแล้วก็จะมาล้างน้ำสะอาดออกอีกประมาณ สอง ครั้งค่ะ เทใส่ตะแกรงพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำเลยนะคะ สำหรับโหลที่ใช้ดองของดองทุกอย่างควรเป็นโหลแก้วนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้งสนิทเลยค่ะ สำหรับหัวหอมถ้ายังมีน้ำอยู่ก็ใช้ทิชชู่ค่ะมาซับให้แห้งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำลงโหลเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำดองที่เย็นสนิทแล้วนะคะ เทลงให้ท่วมหัวหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เขย่าโหลนิดนึงนะคะ เพื่อว่าน้ำดองจะได้ทั่วถึงหัวหอมทุกๆหัวค่ะ จากนั้นก็นำฝามาปิดให้สนิท พักไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สอง อาทิตย์ก็นำมาทานได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นถ้าทานไม่หมดก็นำไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ